จบไปแล้วนี่ไข่ตุ๋นพี่ไข่ตุ๋นท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้พี่ไข่ตุ๋น พี่ไข่ตุ๋น ท่านผู้ชมพี่ไข่ตุ๋น ผมเจอพี่ไข่ตุ๋นว่า พี่ของแท้ ไม่เอาคลิปแล้วเอาเอาคลิปดีกว่า เจอพี่ไข่ตุ๋นน่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมผมเจอพี่ไข่ตุ๋นว่ะโอ้ถ้าเจอวีวีซันลึกนะโคตรแต่ผมเคยเจอพี่วีวีซันนะตอนที่ไปเล่นโหมดใหม่
แล้วก็เคยเจอยูไดด้วย
ใช่ครับแต่ผม ผมเจอพี่ไข่ตุ๋นว่าเฮ้ย
บอกว่าอะไร
ยังยัง
เขาบอกว่าไปชาร์จนะ
เออแล้วลองไปดูช่องพี่ไข่
จัดไป
เมื่อกี้ผมลืมอัดอะครับท่านผู้ชม
ตุ๋นดิ ผมที่เขาอาจจะ
ดันแรง
โอเคนะครับ
ดี
ดันแรง
ไม่ใช่เขาไหลสด
เจอพี่ไข่ตุ๋น ยิงยิงยิง โลโลโลระวังระวังระวัง
โอ้ยทำไมมันไม่ติด
ยิงดิยิงดิ ติด ยิงเลยเจาะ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  เจาะ มีระเบิด
ท่านผู้ชม
โอ้
เมื่อกี้พี่ไข่ตุ๋นเขาฆ่าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
มีระเบิดแฟลชระเบิดอะไรน่ะ อะไรนะเปียก โอ้โห
ไอ้เปียกจะยืนตรงนั้นเดี๋ยวไอ้ดอกทับตายอยู่
เฮ้ยพร้อมระวังไอ้ดอกมันอยู่ตรงนั้นกู
อันนี้ก็คลิปที่เราเจอพี่ไข่ตุ๋นนะครับท่านผู้ชม
ก็คม
โลกมันจะโลกมันจะ
นั่นไง
นั่นระเบิด
ไอ้เปียกแล้ว มันมาแล้วเปียก เขายิงอะไรนี่
และในสุดท้ายนะครับ
กู
ดูดูห้ามออก
พี่ไข่ตุ๋นก็ได้ตายไปนะครับ
นี่ไงตรงนั้นที่ยิงแล้วอะ
เพราะว่ามันมีคนแบบรู้ว่าเป็นพี่ไข่ตุ๋นไงเลยมันมาดักฆ่านะครับ
ทะเล
สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ที่หนึ่งเขาอาจฆ่าแทนใคร
สวัสดีครับ